Welcome to Health Wise, the podcast where each episode takes you on a journey to discover the best tips for nurturing your body and mind. Let's walk together toward a life of better.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ health wise podcast คุณเคยรู้สึกเหนื่อยง่าย หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีพลังหรือเปล่าครับ สาเหตุหนึ่งที่คนส่วนใหญ่อาจไม่รู้ก็คือ การหายใจสั้น ซึ่งเป็นการหายใจที่ไม่เต็มปอดและมักเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะในเวลาที่เรารู้สึกเครียด หรือนั่งในท่าทางที่ไม่สบาย วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าการหายใจสั้นคืออะไร ทำไมมันถึงส่งผลต่อสุขภาพของเรา และวิธีการหายใจลึกเพื่อเพิ่มพลังและความผ่อนคลายให้กับร่างกายของคุณครับ การหายใจสั้นคืออะไร และส่งผลกระทบอย่างไร มีหลายคนที่หายใจสั้นโดยไม่รู้ตัว การหายใจสั้นคือการหายใจที่ตื้นและไม่เต็มปอด มักเกิดขึ้นในเวลาที่เรารู้สึกเครียดหรือเหนื่อย บางครั้งเกิดจากท่าทางการนั่งหรือยืนที่ไม่เหมาะสม ซึ่งการหายใจสั้นส่งผลให้ร่างกายได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ ส่งผลต่อสุขภาพในหลายด้าน เช่น ทำให้พลังงานลดลง สมาธิไม่ดี และเพิ่มความเครียด โดยมีการศึกษาจาก Harvard Medical School ที่ชี้ให้เห็นว่า การหายใจสั้นอาจทำให้ระบบประสาทซิมพาเทติกถูกกระตุ้น ทำให้เกิดความเครียดได้ง่ายขึ้น วิธีเช็คว่าหายใจลึกหรือสั้น เราสามารถตรวจสอบตัวเองได้ง่ายๆ ตามขั้นตอนนี้ครับ
หนึ่ง
ลองนั่งในที่เงียบๆ และสังเกตการหายใจ ถ้าหายใจตื้นๆ ปอดและท้องไม่ขยายเต็มที่ นั่นอาจหมายความว่าคุณกำลังหายใจสั้น
สอง
วางมือที่ท้องหายใจเข้า ถ้าท้องของคุณขยายออกตามการหายใจ แสดงว่าคุณหายใจลึก แต่ถ้าท้องไม่ขยาย นั่นหมายถึงการหายใจของคุณอาจตื้นไป
สาม
ให้นับครั้งที่หายใจของคุณในหนึ่งนาที ถ้าคุณหายใจเร็วเกิน สิบสองถึงยี่สิบ ครั้งต่อนาที แสดงว่าคุณอาจหายใจสั้นไป การฝึกหายใจลึกอย่างถูกวิธี แล้วเราจะฝึกหายใจลึกได้อย่างไร การฝึกไม่ยากเลยครับ มาลองทำไปพร้อมกัน หายใจเข้าให้ลึก นับในใจ
หนึ่ง สอง สาม สี่
กลั้นหายใจไว้แล้วค่อยๆ หายใจออก นับในใจ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แล้วค่อยๆ หายใจออก นับในใจ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
นี่คือเทคนิคการหายใจ สี่ เจ็ด แปด ที่ช่วยทำให้ร่างกายผ่อนคลายและลดความเครียดได้ ประโยชน์ของการหายใจลึก การฝึกหายใจลึกทุกวันช่วยปรับสมดุลของร่างกาย ทำให้เรารู้สึกสงบและผ่อนคลาย นอกจากนี้ยังช่วยให้ร่างกายได้รับออกซิเจนเต็มที่ ลดความเหนื่อยล้า และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน รวมถึงช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงอีกด้วยครับ การหายใจที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็ก แต่กลับมีผลกระทบอย่างมากต่อสุขภาพของเรา หายใจลึกๆ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการดูแลตัวเอง หวังว่าวันนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจวิธีหายใจที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ